เดินไปตามความฝัน ห่างไกลก็ยังจะฝัน แม้ล้มลงวันนั้น ลุกนั่งก็ยังไม่ไหว กายที่มันเหนื่อยล้า แต่ใจชุดขาเอาไว้ ฉันจะเดินต่อไป ใจที่ฉันต้องการ ไม่มีทางที่ฉันจะหยุด ทุกก้าวที่ฉันจะยึด แม้ทางจะไกลสุด ฉันจะฝ่าฟันไป
หนทางที่มันบันใจ ไปแล้วก้าวไป ไปที่ไม่เคยท้อ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เดินไปตามความฝัน ห่างไกลก็ยังจะฝัน แม้ล้มลงวันนั้น ลุกนั่งก็ยังไม่ไหว กายที่มันเหนื่อยล้า แต่ใจชุดขาเอาไว้ ฉันจะเดินต่อไป ดังใจที่ฉันต้องการ